ปรับลูกเล่นเมาส์ใน Windows 11 ให้มีสีแบบนี้ให้มีขนาดใหญ่แบบนี้จะได้สามารถมองเห็นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันคลิปครับว่าจะมีการปรับเมาส์เนี่ยได้ใหญ่แค่ไหนแล้วก็ปรับสีเนี่ยได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องที่นำ Trick การใช้งานฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ IT ต่างๆ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เลยคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆ สั้นๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับลูกเล่นของเมาส์ในตัว Windows 11 เนาะให้มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างของผมเนี่ยปัญหาที่ผมเจอเนี่ยคือผมชอบมองไม่เห็นตัวเมาส์เนาะอย่างแบบเอาไป present ในพวกอ่า PowerPoint อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งจะคลิกอะไรสักอย่างก็แล้วแต่เนี่ยเมาส์มันเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วก็เป็นสีดำอย่างเงี้ยผมจะชอบมองไม่เห็นนะผมพูดง่ายๆคืออายุเยอะแล้ว ตาเริ่มไม่ดีแล้วนะผมเราก็เลยหาวิธีการในการปรับเมาส์ยังไงให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีอ่าสีให้มันมองเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะผมวันนี้ก็เลยเจอนะผมเทคนิคนี้ใน Windows 11 นะผมอ่ะก่อนอื่นให้พิมพ์ช่องค้นหาตรงนี้ครับผมนี่หรือว่ากด Start Menu ก็ได้นะอ่ะพิมพ์คำว่า M U S E นะเป็นเมาส์เนาะถ้าเป็นภาษาไทยก็ลองพิมพ์เมาส์ตรงๆเลยก็ได้นะผมก็ mouse setting นะผมเข้าไปเลยปึ้งเข้าไปนะผมจะมีหน้านี้โผล่ขึ้นมานะผมสังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ยคือความเร็วของเมาส์เนาะลองไปปรับแล้วก็ลองเลื่อนดูว่าความเร็วที่ตัวเองชอบเนี่ยประมาณไหนนะผมลองปรับดูเนาะในส่วนปรับสีเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับผม mouse pointer นะผมเราจะทำให้เมาส์เนี่ยเป็น pointer เนาะอ่าเห็นไหมมันมีให้เลือกนะผมถ้าเลือกอันนี้ปุ๊บอันเนี้ยคือจะเป็นสีดำเลยเป็นสีดำแต่ถ้าเลือกอันเนี้ยเขาจะปรับตัวตามสภาพสีนะผมแต่ตัวเนี้ยผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะผมเป็นสีนะที่ผมชอบนะผมเป็นสีอ่าเขาจะมีสีมาให้เราเลือกอะ default คือสีม่วงเขียวเหลืองส้ม ชมพูฟ้า แล้วก็เขียวมิ้นท์นะผมเราสามารถ add สีเข้าไปเพิ่มได้นะผมแต่ทีเนี้ยผมจะเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันที่ผมถนัดนะผมสีเหลืองปุ๊บอ่ะสีเหลืองยังไม่พอนะ ผมมองไม่ค่อยเห็นนะอย่างที่บอกครับผมจะปรับไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นอีก สักประมาณ โอ้โห อันนี้ใหญ่เกินเนี่ย เนี่ย อันนี้ใหญ่เกินละ <laughs> เอาสักประมาณนี่แล้วกันสองกำลังดีนะสองกำลังดีอ่ะไม่ถือว่าเล็กแล้วก็ใหญ่เกินไปนะกำลังมองเห็นนะ ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะ อ่ะหลักๆการปรับของผมก็จะประมาณนี้นะเวลาผมเปิด PowerPoint หรือ Present อะไรเนี่ยเนี่ยมันก็จะเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ยิ่งเป็นสีเข้มๆหน่อยสีแดงอย่างเงี้ยสีม่วงอย่างเงี้ยก็จะเห็นเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ลองนำไปปรับใช้กันดูเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาในการมองเห็น cursor ของเมาส์ตอนนี้อาจจะช่วยได้เยอะมากขึ้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับเพื่อนเนาะใครมีปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ